สวัสดีครับ ช่างโจโมบายนะครับ วันนี้เราก็จะมาลอกเปลี่ยนกระจกจอนะครับ ตัวนี้เป็นอ่า เป็น vivo นะครับ วาย เจ็ด สอง ห้า จี นะครับ เราก็จะมาทำการลอกเปลี่ยนเฉพาะกระจกจอกันนะครับ จอด้านในมองเห็นภาพเล่นได้ปกตินะครับ สามารถลอกเปลี่ยนเฉพาะกระจกจอได้นะครับ ก็เราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็แกะ ฝาหลังนะครับ แล้วก็จะทำการถอดแบตแล้วก็แกะจอมาทำการลอกกระจกจอนะครับ ผมแกะฝาหลังเสร็จแล้วผมจะมาอธิบายให้รับชม ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังอีกทีนะครับ ว่า ขั้นตอนไหนที่เราจะต้องระวังนะครับ อันนี้ก็ วางไว้บนเตาร้อนนะครับ เพื่อจะทำการแกะฝาหลังนะครับแกะฝาหลังนะครับ ก็แกะออกมาเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ เราก็จะมาทำการถอดน็อตสกรูกันนะครับ ฝาหลังก็ไม่ต้องวางไม่ต้องระวังอะไรมากมายนะครับ ระวังเพ ชุดนี้ นะครับ ก็แกะออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการถอด body นะครับ แล้วเราก็ทำการถอดแบตแล้วก็ถอดจอนะครับ เตรียมลอกกระจกจอนะครับมาผมปิดเครื่องก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเราทำการแกะอ่า น็อตสกรูแล้วก็ทำการถอดจอถอดแบตออกนะครับ เพื่อทำการลอกกระจกจอครับถอดนะครับ มันจะมีน็อตล็อกอยู่นี้สองตัวนะครับ ให้สะกิด แพรสแกนลายนิ้วมือออกก่อนนะครับ แล้วก็เลาะ ด้านข้างออกแกะได้เลยนะครับ นะครับ ค่อยๆเลาะค่อยๆเซาะออกเลยนะครับ นะครับแพรจะติดอยู่อย่างนี้นะครับ ให้ดึงออกก่อนนะครับ ถอดซองซิมออกด้วยนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการถอดแบต แล้วก็ ถอด จอนะครับ แล้วก็ทำการลอกกระจกจอได้เลยนะครับ โอเคครับเอาที่เราเราได้เอาแบตออกนะครับ ก็ ออกจะมาเป็นลักษณะนี้นะนี้เป็นแผ่จอนะครับ เราก็จะเอาจอออกมาเพื่อทำการลอกกระจกจอนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ต้องระวังนะครับ ระวังช่วงล่างนะครับ เราก็ทำการเอาจอออกมาทำการลอกกระจกจอกันเลยนะครับ เป็น vivo วาย เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า จี นะครับ เราก็ได้หลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวที่ต้องระวังก็คือแพรชุดล่างนะครับ อย่างเดียว ก็นอกนั้นก็เลาะออกมาได้เลยนะครับ ปกติ เรามาทำการแพ็คกระจกจอแล้วก็ทำการลอกกระจกจอกันนะครับ เป็น vivo วาย เจ็ด สอง ห้า จี นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคครับ ครับก็จอได้ทำการแพ็คกระจกจอที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการลอกกระจกจอกันเลยนะครับ ผมก็จะวางความหน้าบนเตาร้อนนะครับ ตอนนี้ความร้อนผมตั้งอยู่ที่เก้าสิบนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการลอกกระจกจอนะครับเอากระจกที่แตกออกนะครับ แล้วก็ใส่กระจกจอใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวรออุณหภูมิให้ร้อนสักนิดนึงก็เดี๋ยวก็จะทำการลอกกระจกจอนะครับ ทำการลอก กระจกจอได้เลยนะครับ นะครับก็ ลอกออกมาแล้วนะครับจอก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราทำการ ทำการเก็บกาวกันนะครับ นี่นะครับก็เป็นกระจกจอชุดใหม่นะครับ ที่เราจะทำการ ใส่กระจกหน้าจอนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวตรงรุ่นเลยนะครับเราก็นำจอ ตัวนี้มาอ่า ใส่กระจกจอชุดใหม่ใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเช็ดทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเราจะเช็ดทำความสะอาดหน้าจออีกครั้งนะครับ ก่อนจะวางกระจกจอชุดใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ไม่มีบล็อกนะครับเราจะวางด้วยมือนะครับ เช็ดทำความสะอาด หน้าจอหนึ่งรอบนะครับ โอเคครับ แล้วก็จะทำการ วางกระจกจอเลยนะครับ เล็งให้ตรงนะครับ ดู balance ซ้ายขวาให้ดีนะครับ ค่อยลงนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็นำเข้าเครื่องอัดได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น vivo อ่า อ่า วาย เจ็ดสอง ห้า จี นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำงานนะครับ อันนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่นะครับ ก็ท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามงานซ่อมเปลี่ยนจอลอกจอนะครับ ได้เลยที่เพจร้านช่างโจโมบายนะครับ หรือจะเป็น Facebook ช่างโจนครสวรรค์นะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับ ขั้นตอนนี้ก็คือ จะอัดกระจกหน้าจอให้ติดกับหน้าจอนะครับ อันนี้เครื่องได้ทำงานแล้วนะครับ รับรองได้จอแท้จอเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมนะครับ ว่าผลงานจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับ โอเค หมดนะครับ เหลือฟองเล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวนำเข้าถังบับเบิ้ล สักเล็กน้อยก็คงจะหายหมดนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวมารอรับชมพร้อมกันครับว่า จะออกมาสวยงามหรือเปล่าครับเดี๋ยวมารับชมพร้อมกันนะครับว่า ผลงานที่เราทำนั้นจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับ ก็เหลืออีกขั้นตอนหนึ่งก็เป็นขั้นตอนการประกอบ เท่านั้นเองนะครับ ก็ ลอกเปลี่ยนกระจกจอ นะครับ ได้จอแท้จอเดิมนะครับ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะเราทำการ ลอกเปลี่ยนเฉพาะกระจกจอนะครับ ก็จะกลับมาสวยงาม เหมือนใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวทำการไปประกอบก็เป็นอันเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็น vivo วาย เจ็ดสอง ห้า จี นะครับ ก็ท่านใดที่สนใจก็อย่าลืม ติดต่อสอบถามได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขั้นตอนการประกอบผมไม่ได้ถ่ายให้รับชมนะครับ ก็ ก็คือก็ประกอบกลับลงไปเหมือนเดิมนะครับ ก็จะใช้งานได้เหมือนเดิม แต่ประกอบเสร็จผมจะมาเทสและทดลองให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกทีนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลอกเปลี่ยนกระจกจอนะครับ ตัวนี้เป็น vivo อ่า วาย เจ็ดสอง ห้า จี นะครับ ก็ทัชสกรีนได้ปกตินะครับ ส่วนตัวนี้เป็นกระจกที่แตกนะครับ ที่เราได้ทำการลอกนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามงานซ่อมเปลี่ยนจอลอกจอนะครับ ที่เพจร้านช่างโจโมบายนะครับ หรือเป็น Facebook ช่างโจนครสวรรค์นะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ สำหรับผมวันนี้ช่างโจโมบายก็มาเปลี่ยน ลอกเปลี่ยนกระจกจอ vivo วาย เจ็ดสอง ห้า จี ให้เพื่อนได้รับชมนะครับ สำหรับวันนี้ผมช่างโจโมบายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ